สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ หลักการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละก็จะคล้ายๆกับการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ คือถ้าเรามีตัวส่วนไม่เท่ากัน ให้เราทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นจำนวนคละเราต้องทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเปรียบเทียบได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ วันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ดู สี่ ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบจำนวนคละกับเศษส่วนนะคะ คือ สอง เศษสี่ส่วนห้า กับเศษ ยี่สิบเก้า ส่วนสิบ เราก็จะนำตัวส่วนไปหาคอรนอนะคะ ห้า กับ สิบ คอรนอของสองจำนวนนี้ก็คือ สิบ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ สอง เศษสี่ส่วนห้า นักเรียนยังจำการทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินได้ไหมคะ อ่ะ โดยการนำตัวส่วนนะคะ คูณกับจำนวนนับข้างหน้าตรงนี้ คูณได้เท่าไหร่ให้เอาไปบวกกับเศษนะคะ อย่างข้อนี้ ห้า คูณสอง ได้ สิบสิบ บวก สี่ ได้ สิบสี่ เพราะฉะนั้นเศษเกินของ สอง เศษสี่ส่วนห้า ก็คือเศษ สิบสี่ ส่วนห้า นั่นเอง ทีนี้เราต้องการจะทำตัวส่วนให้เป็น สิบ ใช่ไหม อ่ะ เราก็ต้องหาจำนวนมาคูณทั้งเศษและส่วนเลย ห้า คูณอะไรให้ได้ สิบ ก็คือคูณสอง ตัวส่วนคูณสอง ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วยนะคะ ก็จะได้เศษ ยี่สิบแปด ส่วนสิบ นั่นเองต่อมาเศษ ยี่สิบเก้า ส่วนสิบ อันนี้มีส่วนเป็น สิบ อยู่แล้ว เราจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะคะ จะเปรียบเทียบเลยก็ได้ หรือเราอาจจะคูณหนึ่งเข้าไปก็ได้ ก็จะได้เศษ ยี่สิบเก้า ส่วนสิบ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบได้แล้ว เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วดังนั้น สอง เศษสี่ส่วนห้า น้อยกว่าเศษ ยี่สิบเก้า ส่วนสิบ อ่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ สาม เศษสอง ส่วนสิบ กับ สาม เศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ นี้เราก็มาหาคอรนอของ สิบ กับ สี่ ก่อนนะคะ ไปหาคอรนอก็จะได้ว่าคอรนอคือ ยี่สิบ นั่นเอง เราทำสามเศษสองส่วนสิบให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะ โดยการนำตัวส่วนคูณจำนวนนับข้างหน้า แล้วก็บวกกับเศษนะคะ สิบคูณสามได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้สามสิบสองส่วนสิบ เมื่อกี้เราหาคอรนอมาแล้วเราได้ยี่สิบ ก็คือต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบนั่นเอง สิบคูณอะไรให้ได้ยี่สิบ ก็คือคูณสอง ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วยนะคะ จะได้หกสิบสี่ เศษหกสิบสี่ส่วนยี่สิบ ต่อมาจะทำสามเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยให้มีส่วนเป็นยี่สิบเหมือนกัน เอาสี่คูณสาม สี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้เศษสิบสามส่วนสี่ อ่า ทีนี้สี่คูณอะไรให้ได้ยี่สิบ ก็คือคูณห้านั่นเอง คูณห้าทั้งเศษและส่วนนะคะ สิบสาม ห้า หกสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ พอตัวส่วนเท่ากันแล้วก็เปรียบเทียบได้แล้วนะคะ ดังนั้น สาม เศษสองส่วนสิบ ทำไมกว่าคะ ทำไมกว่าสามเศษหนึ่งส่วนสี่ น้อยกว่านั่นเอง น้อยกว่าสามเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างในข้อที่สามนะคะ สี่เศษสี่ส่วนหกกับเศษสิบสี่ส่วนสาม เรานำหกกับสามไปหาคอรนอนะคะ ก็จะได้ว่าคอรนอข้อนี้คือหกนั่นเอง ก็คือทำส่วนให้เป็นส่วนหกนั่นเอง อ่ะ ทีนี้สี่เศษสี่ส่วนหก ทำให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อนนะคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ได้ยี่สิบแปดส่วนหก อ่ะ อันนี้ส่วนหกอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไรกับมันก็ได้นะคะ ต่อมาเศษสิบสี่ส่วนสาม เราจะหาจำนวนมาคูณตัวส่วนนะคะ สามคูณอะไรให้ได้หก ก็คือคูณสองนั่นเอง ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วย พอคูณสองทั้งเศษและส่วนแล้ว อันนี้ก็จะได้เศษยี่สิบแปดส่วนหก อ่ะ สังเกตไหมว่าเศษส่วนมันเท่ากันนะคะ ก็สรุปดังนั้นได้เลยว่า ดังนั้น สี่เศษสี่ส่วนหกเท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสาม มาดูตัวอย่างที่สี่นะคะ เศษแปดส่วนสามกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง เอาสามกับสองไปหาคอรนอแล้วนะคะ ก็จะได้คอรนอคือหก ทำส่วนให้เป็นหกนะคะ เศษแปดส่วนสาม สามคูณอะไรให้ได้หก ก็คือคูณสอง ตัวเศษก็ต้องคูณสองด้วยนะคะ พอคูณทั้งเศษและส่วนแล้วจะได้เศษสิบหกส่วนหก ต่อมาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ทำให้เป็นเศษเกินก่อน สองคูณหนึ่งได้สองบวกหนึ่งเป็นสาม ได้เศษสามส่วนสอง สองคูณอะไรให้ได้หกก็คือคูณสาม คูณสามทั้งเศษและส่วน พอคูณแล้วก็จะได้เศษเก้าส่วนหก พอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะเปรียบเทียบได้นะคะ ดังนั้นเศษแปดส่วนสามมันมากกว่า หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ สรุปเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้โดยถ้ามีจำนวนคละให้เราทำจำนวนคละให้กลับไปเป็นเศษเกินก่อน แล้วถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ จึงจะทำการเปรียบเทียบได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ